สวัสดีครับผมสายดนตรี music ครับ โอเค <coughs> แป๊บหนึ่งพอดีเพิ่งขึ้นสายเสร็จ <coughs> สายมันยังเพี้ยนอยู่นิดๆหน่อยๆมันเป็นธรรมชาติของกีตาร์เพราะว่าสายมันยังไม่ยืดตัวนะครับผมมันสายมันยังยืดตัวอยู่มันยังไม่คงที่พูดผิด เนี่ยได้แล้ว เสียงคล้ายๆอะไรวะ F310 <coughs> คล้ายๆนะ ผมมี Honey Bee นะครับผมW15M ตัวนี้ผลิตที่จีนนะ คือจริงๆกีตาร์พวกนี้มันผลิตที่ไหนมันก็ดีหมดแหละ กีตาร์คือแบรนด์ Honey Bee นี่คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะครับผม คือต่อให้ผลิตที่พม่าเสียงก็ดี เพราะว่าแบรนด์มันได้อยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นมือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับผม เสียงดีนะใช้ได้เลย <coughs> โอเค ตัวนี้ขนาด 41 นิ้วนะครับผมเป็นทรง Dreadnought นะครับผมทรงดีนั่นเองนะครับสวยตัวนี้มาสไตล์เคลือบ ซาตินนะครับผมก็ถามว่ามีตำหนิไหมคือกีตาร์มือสองมันก็อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผมก็แต่จริงๆตัวนี้สภาพดีสภาพสวยเลยนะครับผมคุณภาพเสียงก็ถือว่าโอเคนะในเกรดราคาไม่เกิน 3,000 ได้งานแบบนี้ไปเล่นก็ถือว่าโอเคผมแนะนำให้เอาไปเปลี่ยนสายใหม่หาสายดีๆใช้พวก D'Addario Elixir อะไรก็ได้กีตาร์คือพวกเนี้ยกีตาร์เสียงดีไม่ดีอ่ะมันขึ้นอยู่กับสายของกีตาร์ที่เราใช้ด้วยนะอันนี้ก็คือเป็นหลักเหมือนกันนะครับผม แต่สายที่ผมใช้อ่ะผมจะใช้เป็นสายเบอร์10ก็เป็นสาย standard ทั่วไปสายแค่ไม่กี่บาทเองนะครับผมก็จริงๆตัวนี้มันสายตัวนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะอัปเกรดเรื่องคุณภาพเสียงที่มันดีกว่านี้เราค่อยเปลี่ยนสายเอานะครับผมส่วนเรื่อง touching ต่ำมากตัวนี้เล่นกำลังพอดีเลยนะครับผมแต่งไว้ให้ที่อยู่ประมาณ 2.2 2.5 ไม่เกินนี้นะครับผมโอเคฝากอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันเลยตัวนี้ <coughs> ผมไล่จากหัวเลยแล้วกันนะครับผมหัวสวยนะครับผม Honey Bee ลูกบิดเป็นลูกบิดเหล็กตันใช้งานระยะยาวกันไปเลยนะครับผมตรงคอก็ไม่มีริ้วรอยเลยคอสวยเป็นไม้มะฮอกเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับผมส่วนใหญ่คอเขาจะใช้พวกไม้นาโต้ไม้มะฮอกกานีทำ เป็นไม้เนื้อแข็งด้านหลังก็เป็นไม้มะฮอกกานีด้านหลังอ่ะมันจะมี มันติดฝ้ามันติดไม่ใช่มันติดอะไรนะขาวๆแบบเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่า ใช้กาหน้ามันเช็ดออกหรือเปล่า เดี๋ยวผมลองขัดให้ดูแต่ถ้าออกก็ดีไปแต่ถ้าไม่ออกก็แต่จริงๆมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะมันก็โอเค สวยอยู่นะครับผมเคลือบซาตินกีตาร์ที่มันเคลือบซาตินอ่ะเนื้อเสียงมันจะเปิดกว้างดีนะครับผมมันไม่อู้อู้เหมือนพวกกีตาร์เคลือบเงา ส่วนใหญ่มันก็หลักๆมันก็จะเป็นแค่ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยสีจริงๆสีไม้เข้มนะครับผมข้างๆสวยเลยนะครับผม ข้างๆสวยอาจจะมีพวก ติดแป้งอะไรพวกขาวๆแบบนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับ กีตาร์สวยนะ ด้านหน้าสวยเลยนะครับผม ให้ดูก่อน จริงๆอ่ะตัวจริงอ่ะสีมันสดกว่าในคลิปอีกนะครับผม ข้างหน้าก็สวย ก็เต็มที่ก็จะเป็นพวกรอย มันจะไปมีพวกรอยกระเทาะขอบๆเล็กน้อยแบบเนี้ย นิดเดียวเห็นไหมเห็นไหม จริงๆถ้าไม่สังเกตจริงๆมันไม่เห็นหรอก นิดหน่อย ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นงานมือสองสภาพดี สวยครับตัวนี้สวย นอกนั้นก็ไม่มีตำหนิอะไรแล้วนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 ค่าจะส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ 180 เก็บปลายทางอยู่ที่ 250 กรณีที่เก็บปลายทางก็มัดจำ500 บาท ส่วนที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลยนะครับผม ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มกับพร้อมโอนมัดจำเท่านั้นนะครับผม ก่อนทักแชทส่วนตัวมาคุยลูกค้าสำรวจตัวเองก่อน วันนี้เจอลูกค้า3เจ้าแล้ว ถามแม่บ้าง ถามพี่ชายบ้าง ถามนู่นถามนี่ โอ้ยเหนื่อยมากเลย <laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆอย่าไปซีเรียส ผมไม่ได้ซีเรียสหรอก แต่พูดให้ฟัง <laughs> ถ้าใครจะติดภาคไฟฟ้าเพิ่มอีกมันมีหลากหลายราคา มันมีตั้งแต่ 350 550 950 นะครับผม ใครที่อยากจะติดภาคไฟฟ้าเพิ่มก็แจ้งได้นะครับผม โอเค รายละเอียดตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้เลย ฝากด้วยนะ มือสองสวยๆอีกตัวหนึ่งนะครับผม 2,500 ราคานี้ซื้อเอาไปเล่นในวงเล่า ซื้อไปให้ลูกเริ่มหัดเล่น หรือใครที่กำลังเริ่มฝึกเล่นนะครับผม จัดเลย สวย แล้วก็เสียงดีด้วย ฝากอีกตัวนะครับผม ขอบคุณมากครับ Honey Bee ไอ้เมื่อกี้บอกชื่อรุ่นไปหรือยังวะW15M 15MN นะครับผม เคลือบซาตินตัวนี้สวยสวยตัวนี้สวยจริง โอเค ขอบคุณมากครับ